เพื่อนๆเคยไหมครับเวลาที่เราดูคลิปวิดีโอหรือว่าเห็นโพสต์ต่างๆเนี่ยเราอยากเก็บโพสต์นั้นไว้เก็บคลิปวิดีโอนั้นไว้เอามาดูทีหลังนะครับเพราะว่าเวลาเรากลับเข้าไปดูใหม่เนี่ยบางทีโพสต์เหล่านั้นคลิปวิดีโอเหล่านั้นเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับจะไปหาอีกทีก็หาไม่เจอแล้วใช่ไหมครับแล้ววันนี้นายตึงหนึ่งมีแอปพลิเคชันดีๆนะครับที่จะสามารถช่วยเราเก็บลิงก์ต่างๆจากแอปพลิเคชันต่างๆเอามาดูโพสต์ดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้นะครับนั่นก็คือแอปพลิเคชัน keeplink นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้กันครับก่อนอื่นเพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน keeplink ตัวนี้ได้ใน Google Play Store นะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวนายตึงหนืดแปะลิงก์ไว้ให้ครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลยครับให้เรากดเข้าไปเลยครับ เข้าใช้งานครั้งแรกนะครับทางตัวแอป keeplink เนี่ยจะขออนุญาตเข้าถึงการแจ้งเตือนนะครับให้เรากดอนุญาตไปได้เรื่อยๆเลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราอยู่ในหน้าหลักแอปพลิเคชันแล้วครับหน้าตามันเรียบง่ายแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมและถ้าเราอยากเก็บคลิปวิดีโอเก็บโพสต์ต่างๆจากแอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยก่อนอื่นเราจะต้องมาสร้างหมวดหมู่กันก่อนนะครับโดยให้เรามากดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับถ้าเราต้องการสร้างหมวดหมู่นะครับให้เราเลือกที่เมนูแรกครับก็คือสร้าง category นั่นเองนะครับกดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกสัญลักษณ์ของหมวดหมู่ที่เราจะเก็บลิงก์ไว้ได้นะครับสมมุติว่าหมวดหมู่นี้เนี่ยผมจะเก็บลิงก์ต่างๆนะครับหรือว่าคลิปวิดีโอต่างๆที่เกี่ยวกับการทำอาหารนั่นเองนะครับผมก็จะใช้สัญลักษณ์ที่มันบอกว่าเราจะทำอาหารนะครับอาจจะเป็นแบบนี้ละกันเราก็เลือกไปเลย พอได้สัญลักษณ์แล้วนะครับเราก็ตั้งชื่อหมวดหมู่ของเราครับ ตรงนี้ผมจะใส่ว่าสูตรอาหารแล้วกันนะครับ หลังจากตั้งชื่อเสร็จแล้วให้เรากดที่ปุ่มดันนะครับ ต่อมาจะเป็นการตกแต่งหัวข้อหมวดหมู่ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ background ใส่อีโมจิหรือว่าใส่สีต่างๆนะครับเราก็สามารถแต่งได้ตามใจเราเลยตรงนี้เพื่อความรวดเร็วผมจะใส่เฉพาะสีฉากหลังนะครับแบบนี้ละกันจากนั้นให้เรากดที่ปุ่มสีน้ำเงินด้านล่างนะครับเพื่อสร้างหมวดหมู่นั่นเอง เราก็จะได้หมวดหมู่สำหรับการเก็บลิงก์แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถสร้างเพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะครับเราอยากแยกเป็นหมวดหมู่อะไรเราสนใจเรื่องอะไรเนี่ยสร้างเพิ่มเข้าไปได้เลยครับตอนนี้เราก็สร้างหมวดหมู่ในการเก็บลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยเราไปเจอคอนเทนต์ต่างๆในแอปโซเชียลมีเดียที่เราสนใจเราอยากเก็บลิงก์มันไว้นะครับเพื่อจะมาดูย้อนหลังในอนาคตนะครับยกตัวอย่างนะครับผมมักจะไปดูคลิปทำอาหารในแอปพลิเคชัน YouTube นั่นเองนะครับแล้วถ้าผมเจอว่าคลิปนั้นเนี่ยเออสอนง่ายสอนเข้าใจผมอยากเก็บไว้ดูย้อนหลังนะครับผมก็สามารถเลือกบันทึกลิงก์เอามาใส่ในแอป keeplink ได้นะครับ อย่างในที่นี้สมมุติว่าผมไปเจอคลิปเกี่ยวกับการทำผัดงอแงนะครับที่ผมอยากกินมากๆนะครับแล้วผมดูแล้วรู้สึกว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันน่าสนใจอยากเอามาดูย้อนหลังตอนที่เราไปฝึกทำจริงๆนะครับเราก็สามารถเก็บลิงก์นี้ไว้ในแคตตาล็อกของเราได้นะครับซึ่งการเก็บลิงก์จากแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยจะมีหลักการคล้ายกันครับก็คือให้เราสังเกตที่หัวข้อแชร์ของแอปนั้นๆนะครับให้เรากดเข้าไปเลย พอเรากดที่ปุ่มแชร์แล้วนะครับเราจะเห็นว่ามันมี pop-up เด้งขึ้นมาด้านล่างนะครับแล้วเราจะพบว่ามันมีปุ่มคัดลอกลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับให้เราเลือกเข้าไปเลยครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราคัดลอกลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราได้ลิงก์แล้วนะครับเราก็กลับออกมาครับไปที่แอปพลิเคชัน keeplink ของเรานะครับ และคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราคัดลอกลิงก์มาเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอาหารนะครับเหมือนที่เราสร้างหมวดหมู่ไว้แล้วนะครับเราก็เข้าไปที่หมวดหมู่อาหารของเราเลย พอเข้ามาในหมวดหมู่แล้วนะครับให้เรากดที่เครื่องหมายบวกที่อยู่ด้านล่างนะครับ หลังจากกดที่เครื่องหมายบวกขึ้นมาแล้วนะครับมันก็จะวางลิงก์ให้เราอัตโนมัติเลยครับเห็นไหมครับนี่เป็นคลิปวิดีโอที่เราคัดลอกลิงก์มาเมื่อสักครู่นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปแก้ไขส่วนต่างๆได้นะครับอย่างเช่นชื่อคลิปอะไรแบบนี้นะครับสามารถแก้ได้แต่ในที่นี้ผมจะไม่แก้นะครับผมจะกดเซฟไปเลยนะครับเราก็กดเซฟได้เลย เรียบร้อยครับเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็บันทึกลิงก์เกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ไว้ใน keeplink แล้วนั่นเองนะครับสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยเออผมอยากทำผัดงอแงนะครับแล้วผมจำได้ว่าผมเคยบันทึกลิงก์คลิปวิดีโอเกี่ยวกับทำผัดงอแงไว้เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องกลับไปค้นหาประวัติการดูใน YouTube แล้วนะครับผมก็แค่เข้ามาในแอปพลิเคชัน keeplink นะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้ออาหารที่ผมเคยบันทึกไว้ในหัวข้ออาหารนี้เนี่ยผมจะบันทึกลิงก์ต่างๆเกี่ยวกับการทำอาหารนั่นเองนะครับอย่างในที่นี้เราก็จะเจอทันทีเลยครับว่าเราเคยบันทึกลิงก์เกี่ยวกับคลิปวิดีโอทำผัดงอแงนั่นเองนะครับพอเราเจอแล้วเนี่ยเราก็แค่กดเข้าไปที่ลิงก์นั้นเลยครับ มันก็จะส่งเราไปที่แอป YouTube ไปที่คลิปวิดีโอนั้นทันทีเลยนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือแอปพลิเคชันที่เราสามารถเก็บลิงก์คลิปวิดีโอลิงก์โพสต์ต่างๆในหมวดหมู่ที่เราสนใจมาเก็บไว้ในนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับอนาคตเนี่ยเราอยากกลับมาดูอะไรเนี่ยเราก็สามารถหาได้ง่ายแล้วครับไม่ต้องไปไล่ดูทีละแอปนะครับเพราะว่าเรารวมมันเก็บมันไว้ในนี้แล้วนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นแอปพลิเคชันดีๆนะครับในการที่จะช่วยให้เราเก็บลิงก์นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปนะครับหรือว่าจะใช้งานแบบคนทำงานอย่างเราเนี่ยเก็บลิงก์ต่างๆลิงก์ลางานลิงก์ทำระบบงานอะไรต่างๆเอามาเก็บไว้ในนี้ได้หมดเลยครับแล้วเปิดเข้าไปง่ายใช้งานสะดวกนะครับยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึงหนืดฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ